สวัสดีครับ FC วันนี้กสิพา FC มา บำรุงต้นยางเนาะครับเนาะต้นยางใบเหลือง ยางบ่ค่อยแตกยอด ลำต้นก็ ดำเนาะครับเนาะบ่ค่อยมีการ เจริญเติบโตครับ FC มาครับชมสิ พา FC มาบำรุงครับเฮ็ดวิธีใดมาเบิ่งนำกันครับ อันดับแรกก็จะให้มาเบิ่ง สภาพต้นยางก่อนครับมาเบิ่งนำกันครับ FC ครับนี่ก็เป็นสภาพต้นยางครับเนาะ FC นี่ครับ ใบนี่ ออกไปทางเหลืองๆครับ ใบโบเขียวมันครับ FC ใบยาง ยอดนี่ก็ตันครับ ยอดน้อยๆเลยยอดดำแหลมเลยยอดตันครับ ลำต้น ดำครับ FC ลำต้นดำ เป็นอย่างลำต้นคือดำครับ FC เพราะว่าการขยายเปลือกของเขามันบ่ขยายเนาะ มันบ่สลัดเปลือกเก่าออก ถ้าต้นยางเขาได้กินปุ๋ยเจริญเติบโตดี เปลือกเก่าๆเปลือกดำๆของเขานี่ครับ มันก็สิ สลัดออกเนาะครับเนาะเพราะว่ามันมีการขยายลำต้น เปลือกใหม่ๆมันก็จะเป็นสีแดงสีน้ำตาลครับ อย่างเช่นต้น งามๆพู้นครับ ต้นงามๆทั้งนะครับลำต้นเป็นสีน้ำตาลสีแดง อันนี้ก็สิพาเบิ่งต้นขี้ลายก่อนมาบำรุงต้นที่มันขี้ลายเนาะครับเนาะ FC เอาละครับมันที่ส่วนผสมหรือว่า อาหารที่จะมาซอยนะเขามื้อนี้ก็ สิเป็นตัวนี้ครับ ผมก็ ใส่ขี้ไก่อัดเม็ดประมาณ โลครึ่งนะครับครึ่งถังคูน้อย ครึ่ง ประมาณครึ่งถัง คูปูนก็ได้นะครับเนาะครึ่งถังคูปูน ตัวนี้ก็เป็นปุ๋ยเคมีครับ ก็จะเป็นสูตร15ครับสูตรเสมอ เรือใบครับผมใส่ มีผมมี เสียบมาหนึ่งมาไว้ พรวนดินคลุกเข้าลงไปครับ FC มันก็จะประมาณนี้ สาเหตุนะครับ ถ้าจะถามว่าสาเหตุต้นนี้มันเป็นอย่างคือ บ่ใหญ่บ่ค่อยสมบูรณ์คล้ายๆหมู่เขาเนาะครับเนาะในแปลงนี้ก็มีหลายต้นอยู่ มีเกือบเป็นร้อยพุ่นละครับ สาเหตุก็เกิดจาก พื้นดินตรงนี้เขา ขาดธาตุอาหารครับ FC ขาดธาตุอาหารขาด ชีวภาพเนาะเนื่องจากดินแปลงนี้ก็ทำการเกษตรมาเหิงแล้ว อันพวกชีวภาพต่างๆมันก็เหลือหน่อยนะครับเนาะ เหตุให้การใส่ปุ๋ย เคมีนี่ เกิดผลประโยชน์บ่สูงสุดเนาะครับเนาะ ถ้า พื้นที่ใดมีชีวภาพมีการทับถมของ ซากพืชซากสัตว์ยังหลายอยู่อย่างเช่นป่าบุกเบิกใหม่ครับ เฮามาปลูกของแหละเฮาจะได้ใส่ปุ๋ยเคมีนี่บ่หลาย ของพวกต้นไม้ของเฮานี่ก็สิสวยงามดีและงามแฮงอีกครับ แต่ พื้นที่เฮาทำการเกษตรมาเหิงแล้วเนาะครับเนาะหลายปี อันชีวภาพจุลินทรีย์หรือว่า อันสิ่งทับถมต่างๆในพื้นดินของเฮานี่ มันหมดหายไปเนื่องจากเฮาทำการเกษตรมาเหิงมันก็ สิเฮ็ดให้ต้นไม้เฮากินอาหารบ่ดี หลอกปุ๋ยนะครับเนาะหลอกปุ๋ยเคมีเฮาแล้วก็การเจริญเติบโตก็บ่ดีในตามมา มื้อนี้เฮาก็เลยจะต้องมาแก้ โดยการ เอาปุ๋ยชีวภาพของผมใส่ขี้ไก่อัดเม็ด มาคลุกเคล้า มาพรวนลงในบริเวณเหงานะครับ FC มาพรวนลงบริเวณเหงายางเฮานี่พร้อมกับเคมีลงนำ มันก็เป็นการฟื้นฟูในตรงนี้ก่อนในจุดนี้ก่อนฟื้นฟูในบริเวณเหงายางเฮาก่อน พอฟื้นฟูแล้วรากยางเฮาก็ออกมากินอาหารเขาก็จะกินอาหารได้ดี อันเจริญอาหารเนาะครับเนาะ มันก็สิเฮ็ดให้ต้นยางเฮางาม เอาละครับบัดนี้ก็สิพามาเบิ่งวิธีการเฮ็ดบัดนี้ครับมาเบิ่งวิธีการเฮ็ดครับ ครับอันดับแรกก็ ปุ๋ยชีวภาพอัดเม็ดครับโรยลงไปเลยครับ เอาหลายๆเลย หลายๆเลยครับพี่ นี่ครับ สุดยอดไปเลย แล้วก็ตามด้วย ปุ๋ยเคมีเข้าครับ ปุ๋ยเคมีเข้าเนี่ยใส่ กับหน่อยหนึ่งนะครับพี่กับหน่อยหนึ่ง โรยลงไปครับ บ่ต้องเบิดหรอกครับพ่อ พวนเลยครับ FC บาทนี่คลุกเข้าลงไปเลย เอาบรรยากาศยาวๆกันไปครับ รับรอง ฝนมาตก ฝนตกลงมา ปุ๋ยชีวภาพทำงาน งามแน่นอนครับ FC แต่อยากให้ FC เฮ็ด ช่วงต้นฝนนะครับ เฮ็ดช่วงต้นฝนเพราะว่า เฮาบ่มีน้ำมาหดนี่ก็ มันก็สิบ่ทำงานเด้ ปุ๋ยชีวภาพของเฮาเฮาต้องอาศัยน้ำนำครับ ถ้าเป็น ปลายฝนนี่ก็ รอไปเป็นปีหน้าเลยครับ ถ้าเป็นปลายฝนให้รอเป็นปีหน้า เพราะว่าใส่ไปกะ บ่มีน้ำมาหดกะ บ่เกิดประโยชน์ครับพี่ซี บ่มีประโยชน์หยังครับบ่มีน้ำครับ ก็ต้องใส่น้ำ อ้าวครับ เรียบร้อยนะครับ FC ประมาณนี้นะครับ เรียบร้อยครับ วันนี้เขาก็ รอแต่น้ำฝนครับ รอน้ำฝนมาตกแล้วก็ จุลินทรีย์ต่างๆมันก็จะเริ่มทำงานปุ๋ยหมักเขาก็เริ่มทำงานครับ รอเบิ่งครับรอชมผลงานครับ FC บัดนี้ ครับก็รอชมผลงาน กันต่อไปนะครับ FC ว่า เขาจะฟื้นฟูมาส่ำใดผมก็คลิปต่อไปผมก็ สิมาอัปเดตให้ FC เบิ่งอยู่คลิปนี้ก็ สังเกตไปก่อนเด้อครับจำไว้ครับ ปลายใบเหลืองๆยอดใบ บกเขียวนะครับเนาะใบบกเขียวมัน ปลายใบเหลืองครับ ถ้ามันจะเหลืองกว่านี้ก็ใส่วิธีนี้นะครับ คือคลิปก่อนผมก็มาเฮ็ดแล้วก็ ฟื้นฟูได้สบายมาก ใบเขียวเลยครับนะ ต้นทั้งนั้นครับใบเขียวเลยผมย่างไปเบิ่งแล้ว ก็ ให้ FC เอาเทคนิคนี้ไปใส่ครับสำหรับต้นยาง ที่บ่ใหญ่บ่ทันหมู่เจริญเติบโต ช้าเนาะครับ ให้เอาวิธีนี้ไปใส่คือการเอาปุ๋ยเคมี หรือว่าปุ๋ยเคมีนั่นจะเป็นสูตร 2577 15 15หรือว่าเอาแต่4600ยูเรียก็ได้นะครับมาคลุกเข้ากับปุ๋ยชีวภาพเฮา สำหรับปุ๋ยชีวภาพก็จะใส่ เป็นขี้งัวเป็นขี้ควาย หรือว่าปุ๋ยชีวภาพอัดเม็ดได้เบิดครับ FC เอาละครับท้ายคลิปการจะพาไปเบื้องต้นที่ผมได้เฮ็ด2 เดือนก่อนนะครับเนาะผมได้มาเฮ็ดอยู่โซนเดียวกันนี่แหละครับ FC โซนเดียวกันได้เฮ็ดออกไปแล้ว ว่ามันฟื้นฟูแห้งขนาดไหนถ้าว่าต้นผมมาเฮ็ดเนี่ยเหลืองแห้งขนาดตอนนั้นครับ เหลืองแห้งเลยครับ FC นี่ ฮอดแล้วครับ FC ถ้าติดตามคงยังจำก็ได้นะ นี่ครับตอนนั้นใบชัด ชัดนี่ของเขานี่นะ ยอดนี่มี4ใบนะครับมี4ก้าน เหลืองเลยครับเหลือง ปาน ผักคุ้มยาคู่ครับใบตัวนี้ก็เป็นเหลืองๆครับนี่ก็เขียวมันขึ้นมาเพราะว่ามันเป็นใบแก่นะครับเนาะ แต่มันเป็นยอดใหม่ขึ้นมานี่มันสมบูรณ์ครับครับ FC ใบเขียวขึ้นมาเลยครับ เพิ่งได้ยอดเดียวครับ2 เดือนแล้วก็ รู้สึกว่ากำลังจะขึ้นอีกครับนี่ครับลำต้น เขียวครับทางขึ้นมาประมาณ25 เซนครับ FC ต้นนี้เนาะที่ผมได้มาเห็นในคลิปก่อน FC ยังจำก็ได้ผมก็ได้มาอัปเดตให้เบิ่งแล้วในคลิปก่อนๆคลิปปลูกผมก็เฮ็ดอีกคลิปหนึ่งคลิปมาอัปเดตผมก็มาถ่ายทำให้แล้วว่าต้นนี้มันขึ้นมาสวยส่ำใดนะครับเนาะ ต้นนี้นะแห้งขี้ไล่กว่าฮอด ต้นผมเฮ็ดเมื่อกี้นี่ครับใบนี่เหลืองกว่าใบเหลืองกว่าต้นนั้นเลย เห็นบ่โดยสังเกตในยอด สังเกตยอดน้อยๆสมบูรณ์ขึ้นมาเลยครับ FC เอาละครับ ให้ FC เอา อันเทคนิคนี้ไปปรับปรุงใส่นะครับ FC ไปปรับปรุงใส่ในสวนเจ้าของ ไปพิจารณาว่า ต้นยางของเฮามันเป็นหยังคือบ่สมบูรณ์ ทั้งๆที่ น้ำก็บ่ได้ท่วมน้ำก็บ่ได้แฉะนะครับ เป็นพื้นที่สูงครับ สถานีฐานคือว่า ยางขาดธาตุอาหารยางกินปุ๋ยบ่ได้ครับ สถานีฐานไว้ได้แค่นั้นครับ ผมก็มาเห็ดก็คือฟื้นฟูได้สวยงามมากเลย ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบไปเพียงแค่นี้แหละครับ